ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินติด แม่น้ำบางปะกงนะครับหรือว่าแม่น้ำปราจีนอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นแปลงเล็ก ขนาด เนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ตารางวา ตรงนี้ติดถนน เลียบแม่น้ำเลยนะฮะ ถนนเส้นนี้นะครับจะเป็นถนนเลียบแม่น้ำ นะครับในการลัดเลาะไปยัง ชุมชนนะฮะท่าตูม แล้วก็ออกไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ได้นะครับ ที่ตรงนี้อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ เทศบาลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ที่ถมแล้วนะฮะ หน้านี้ติดถนนกว้างประมาณสิบแปดเมตร นะครับ ตรงนี้เลย นะครับจากต้นสะเดาเนี่ยฮะไปจนถึงแนวเขตรั้วของบ้านอีกหนึ่งอีกหลังหนึ่งนะฮะตรงนั้น นะฮะเดี๋ยวธาราพาทุกท่านเดินชมตอนนี้ค่อนข้างจะรกนะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะฮะตรงนี้ นะครับจากตรงนี้ออกไป นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ปราจีนบุรีนะครับระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตร นะฮะ และก็ จากตรงนี้ไป ที่ว่าการอำเภอ ศรีมหาโพธิ์นะฮะศูนย์ราชการอำเภอศรีมหาโพธิ์นะฮะมีสถานีตำรวจเทศบาลที่ว่าการนะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับห่างบิ๊กซีโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ ประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นเอง ตรงนี้ รูปแปลงนะครับ นี่เลยนะครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ตารางวา ถมค่อนข้างสูงเลยนะครับแปลงนี้ ที่ดินนี้จะหันหน้าไปทาง ทิศใต้นะครับ ท้ายแปลงไปทางทิศเหนือ นะฮะ เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับใกล้ตลาดใกล้ชุมชน เดี๋ยวพาทุกท่านลงไปชม ท้ายแปลง แต่ว่า ตรงนี้ค่อนข้างจะรกนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอเลยนะครับแปลงนี้พร้อมขายเลย นะพร้อมโอน ต้องเอารถไถมาดัน นะฮะมาถากถางพวกวัชพืชนี้ออกนะฮะ ถึงจะมองเห็น เนื้อที่ค่อนข้างจะรกนะฮะ ธาราไม่ขอเดินไปต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยว พาลงไปชมที่มันเดินได้ดีกว่านะฮะ ตรงนี้มัน วัชพืชขึ้นสูงนะครับ พวก สัตว์มีพิษนะฮะ อันตรายนะครับ งูเงี้ยวเคี้ยวขอนะ อันตราย ครับ แต่ถมนะฮะ ถมพร้อมให้ท่านมาพัฒนาเป็นบ้านพักอาศัยริม น้ำได้เลย หน้ากว้าง สิบแปด เมตร ลึกยาวลงไป นะครับ โห รกมาก เดี๋ยว เดินลงไปไม่ได้จริงๆนะฮะ บางทีมันก็ อันตรายนะฮะ รกอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมไปเข้าอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ที่สามารถมองเห็น แม่น้ำปราจีนได้นะ อ๋อ อ่า แปลงนี้ครับ เนี่ยครับ ที่ว่าการอยู่เนี่ย ที่เป็นมองเห็นเสาสัญญาณนะฮะ ตรงนั้นแหละนะครับ บรรยากาศดีครับ เนี่ยครับ <laughs> ขออนุญาตเดินมาแปลงนี้แล้วกันนะฮะ แปลงนี้ค่อนข้างจะ โล่งนะฮะ แล้วถ้าเราไถถากถางออกก็จะได้ที่เหมือนแปลงนี้แหละครับ หายากนะครับ แปลงเล็กนะฮะ ราคานี้ถมแล้วด้วยนะฮะ เจ้าของที่ก็ซื้อมาค่อนข้างจะ สูงนะครับ เนี่ยแหละครับ ท้ายแปลง อันนี้แม่น้ำปราจีนนะครับ แต่ถ้าเราเดินมาแปลงของ คนอื่นนะครับ แปลงของเราอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อยากจะให้ทุกท่านได้ชม บรรยากาศ ริมแม่น้ำ นะ อันนี้น่าจะสูบไปทำประปาหรือเปล่า แต่อยู่แปลงของคนอื่นนะ โอ้มาเจอคุณตา เนี่ย คุณตาสวัสดีครับ ได้ไหมครับ <laughs> ตกกุ้งนะฮะ ไหนโชว์โชว์ตัวกุ้งหน่อยครับ <laughs> ยัง ยังใช่ไหมครับ อันนี้น้ำประปาใช่ไหมครับ น้ำประปา อ๋อ เนี่ยครับ โอ้โห ของเราอยู่อีกถัดไป ไม่ไกลนะฮะแต่มันเดินลงลำบากนี้ทาง น่าจะเป็นประปาเข้ามาทำ โอ้นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับ ลุงเพิ่งมาลงบ่ อ๋อ อันนั้นเป็นกระชังปลา นะฮะ นู่นนะฮะของเราแต่ มันต้องถากถางครับถึงจะลงไปดูได้นะ อันนี้ธาราเปรียบเทียบให้เห็นสภาพแวดล้อมพื้นที่นะครับบริเวณใกล้เคียง เพราะว่าธาราเองก็ไม่กล้าเดิน <laughs> เดินไปนะฮะมันอันตรายมันรกนะฮะ เดี๋ยวไปเหยียบงูเงี้ยวเขียวขอเข้านะฮะ นะครับทำ ทำบ้านชาน ทำริมบ้านชานเมืองได้เลยนะฮะตรงนี้ <laughs> ริมบ้านชาน เขาเรียกอะไรนะฮะ อ่า กระท่อม พักผ่อนริมแม่น้ำนะฮะ รีแลกซ์นะฮะหลังจากไปทำงานมาเหนื่อยๆนะฮะ แล้วก็ สร้างกระท่อมสร้าง ที่พักนะฮะไว้ สำหรับรีแลกซ์นะฮะชมบรรยากาศน้ำไหล ฟังเสียงปลากระโดดน้ำ สบายๆเลยนะฮะที่ถมแล้วนะฮะถัดจากต้นมะม่วงไปนะครับที่ของเรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ตารางวา ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท เจ้าของบอกว่าต่อรองได้นะ แล้วก็ ค่าโอนออกให้นะครับ นะครับทำกำแพงขึ้นนะฮะก็เป็นส่วนตัวแล้วนะฮะแล้วก็ปลูกบ้าน นะฮะลงทุนอีกสัก ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ได้บ้านริมน้ำแล้วนะฮะหน้ากว้างสิบแปดเมตร ครับวันนี้นั้นนะฮะธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินติด แม่น้ำปราจีนบุรีหนึ่งร้อยหกสิบสี่ตารางวา พร้อมขายนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทไว้เพียงเท่านี้ หายากแล้วนะครับลองมาชมได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านสนใจจริงๆบรรยากาศได้ นะ ธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ตลอดกาลนะครับ มีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวทั้งญาติพี่น้องมิตรสหายของท่านนะครับ ประกอบ ธุรกิจค้าขายอะไรก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะฮะโชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับหายเจ็บหายจน เฮงเฮงรวยนะครับโชคดีมีชัย วันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ